มาครับเล่นท้องต่อเนื่อง ห้า นาทีครับท่าต่อไปนี้ครับท่าละ หกสิบ วินาทีนะครับท่าแรกครับนอนเหมือน crunch เลยครับแต่เอาขาเข้ามาแล้วก็เปิดเข่าออกครับ crunch ท้องเข้าไปครับอันนี้หดท้องแล้วเกร็งหน้าท้องเยอะๆนะครับอย่าใช้คอหรือว่าแรงเหวี่ยงจากแขนนะครับท่าต่อไปครับลุกขึ้นมาครับแล้วก็เอาศอกค้ำไว้ครับยกขาขึ้นครับเหวี่ยงไปมาครับขวาและซ้ายครับหกสิบวินาทีครับวีไลน์สวยแน่นอนครับ ท่าต่อไปครับยกตัวขึ้นมาครับบีบหน้าท้องเยอะๆนะครับจากนั้นยกขาขึ้นและ bounce ครับหกสิบวินาทีครับเล็กๆพอครับเมื่อยมากครับบอกไว้ก่อนครับ ท่าต่อไปครับบิดเข่าไปด้านข้างครับจากนั้นทำเหมือน crunch เลยครับ ท้องข้างเราก็จะมาครับทำทั้งขวาและซ้ายนะครับข้างละสามสิบวินาทีครับสุดท้ายครับก็จะเป็นท่าที่นั่งขึ้นมาครับแล้วก็เอนลงไปนิดหนึ่งแล้วก็ยกขึ้นมาครับทำเล็กๆนะครับท่านี้รับรองแสบร้อนแน่นอนครับกล้ามท้องต้องมาแล้วล่ะครับทำให้ถึงนะครับ